เรือใหม่ไฉไรมาก เรือลำใหม่มาแล้วนะคะ เปิดบริการเมื่อเมษา สองพันยี่สิบห้า ล่องเรือเจ้าพระยาในเวลายามเย็น The Planet Cruise รอบ Sunset ส่องดาวดวงใหม่บนเรือเจ้าพระยา ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ถ่ายรูปช่วงเวลาที่สวยที่สุด จัดเต็มกับบุฟเฟ่ต์นานาชาติซีฟู้ดและเบียร์สดไม่อั้น ขึ้นที่ท่าเรือเอเชียทีคลงทะเบียนรับตั๋วเรือ ระหว่างโกดัง เจ็ด และ แปด และเตรียมไปล่องเรือ The Planet Cruise รอบ Sunset ที่ท่าเรือที่ หนึ่ง เอเชียทีคเรือลำนี้มี สาม ชั้นด้วยกันนะคะ โดยชั้น หนึ่ง จะเป็นห้องแอร์ ส่วนชั้น สอง เนี่ยพิเศษกว่าเรือลำอื่นๆนะคะ เพราะว่าเป็น Open Air นะคะ และชั้น สาม จะเป็นดาดฟ้าเปิดโล่ง Open Air ถ่ายรูปสวยสุดๆ เรือจะล่องไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เอเชียทีคถ่ายรูปสถานที่ท่องเที่ยวริมน้ำ ไอคอนสยาม วัดอรุณ และแลนด์มาร์คสวยๆ ไปจนถึงแถวพระบรมมหาราชวัง เต็มอิ่มกับบุฟเฟ่ซีฟู้ด กุ้งแม่น้ำนึ่ง หอยแมลงภู่นึ่ง บุฟเฟ่เบียร์สดไม่อั้น รวมถึงบุฟเฟ่นานาชาติหลากหลายเมนู ทั้งข้าวผัด ไส้กรอกไก่ สปาเกตตี้ผัดแฮมไก่ กะหล่ำปีผัดน้ำปลา มัสมั่นไก่ ปลาทอดสามรส ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ผัดไทย ยำวุ้นเส้นกุ้งสด ลาบไก่ กิมจิ สลัดฮาวาย น้ำพริกอ่องไก่สับ แฮมไก่เย็นและไส้กรอกไก่ ส้มตำ ขนมไทย เค้ก ผลไม้ สลัดบาร์ ต้มยำกุ้ง หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว เมนูนี้เด็ดมากเลยค่ะ และเมนูสำหรับเด็กๆที่ต้องชอบเลยก็คือ หอมทอด เฟรนช์ฟราย ซุปข้นเห็ด และเมนูอร่อยๆอีกเพียบ นั่งทานอาหารเพลินๆ ฟังดนตรีสดเพราะๆ ถ่ายรูปวิวสวยๆ ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงเวลา sunset ยามเย็นบนเรือ The Planet Cruise รอบ Sunset เปิดบริการล่องเรือทุกวัน ลงทะเบียนรับตั๋วได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และล่องเรือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ท่าเรือเอเชียทีคท่าเรือที่ หนึ่ง ทุกวันเลยนะคะ ใครมาล่องเรือรอบนี้ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เพราะเราจะได้เห็นวิวสวยๆ แบบสองบรรยากาศ ทั้งชมพระอาทิตย์ตกดิน และได้วิวไฟแบบสวยๆ ยามค่ำคืน ในช่วงที่เรือล่องกลับ เป็นการล่องเรือเจ้าพระยาที่บรรยากาศดี อาหารอร่อย มุมถ่ายรูปสวย วิวเลิศสุดๆ ใครอยากมาล่องเรือเจ้าพระยาแบบนี้ต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะจะได้เลือกที่นั่งได้ก่อนใคร กับที่นั่งวิวดี บรรยากาศดี First come first serve จองก่อนเลือกที่นั่งได้ก่อน สอบถามได้ที่นี่เลย ลักยิ้มทัวร์จองตั๋วล่องเรือเจ้าพระยา